ถ้อยคำของผู้มีปัญญา ไม่นานมานี้สามีของหลานฉันเขียนลงโซเชียลมีเดียว่า ผมอยากจะเขียนข้อความออนไลน์มากกว่านี้แต่มีเสียงเล็กๆบอกผมไม่ให้ทำ ผมเป็นคริสเตียน คุณจึงอาจคิดว่าเป็นเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ไม่ใช่เพราะเป็นเสียงภรรยาผมเอง ฉันยิ้มแต่ก็ได้ข้อคิดสำคัญด้วยคำเตือนของเพื่อนที่มีความเข้าใจอาจสะท้อนพระปัญญาของพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อสิบเจ็ด ในฉบับอมตะธรรมได้กล่าวไว้ว่าถ้อยคำแผ่วเบาของคนฉลาดน่าฟัง พระคัมภีร์เตือนเราไม่ให้ฉลาดในสายตาตัวเองหรือหยิ่งผยอง คืออย่าคิดว่าเรารู้ทุกอย่าง สุภาษิตบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบได้กล่าวว่าจงฟังคำแนะนำและรับคำตักเตือนเพื่อในที่สุดเจ้าจะได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนฉลาด พระเจ้าทรงสามารถใช้คนอื่นสอนเราเรื่องพระปัญญาของพระองค์ได้ ซึ่งอาจเป็นเพื่อนคู่สมรสศิษยาภิบาล หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ พระธรรมสุภาษิตบอกกับเราไว้ในบทที่สิบสี่ข้อสามสิบสามว่า ปัญญาอาศัยอยู่ในความคิดของคนที่มีความเข้าใจ วิธีหนึ่งที่จะรับรู้ปัญญาที่มาจากพระวิญญาณได้คือการฝึกฟังและเรียนรู้จากกันและกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ถ้อยคำของพระองค์สอนให้ข้าพระองค์รู้วิธีรักพระองค์และผู้อื่น ขอบพระคุณที่ทรงนำคนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์เพื่อย้ำเตือนความจริงของพระองค์
ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ของพระองค์ ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ข องพระองค์ โอ้พระเจ้า พระศิลา โอ้พระเจ้า พระผู้ไทย ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ของพระองค์ โอ้พระเจ้า พระศิลา โอ้พระเจ้า พระผู้ไทย ขอให้คำจากปากของข้า และการภาวนาในจิตใจ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ของพระองค์